นี่เอา
ดู
ดูดูดูนี่
ออกบางยังไงไม่รู้ยังยังไม่ได้เด็ดเลยไหม
นี่
เนี่ยที่บำรุงไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย
นี่อันนี้มีลูกอันนี้มีลูกได้ถึงนี่เลยเนี่ย อันเนี้ย
เนี่ย ดู
เนี่ย
โอ้โห
<laughs> ทุกกิ่ง
นี่มันใหญ่นะกิ่งมันใหญ่
เนี่ยอันนี้ไว้เยอะหน่อยได้
เนี่ย
นี่แล้วโดนฝนไม่ไม่เป็นไรไหม
ก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> มันยังไม่บาน
เออ
อืม
ไง
บางคนก็บอกโดนฝนแล้วร่วงร่วงร่วงแล้วก็เอ๊ะ
ก็มีมั่งดอกสองดอกผมเห็นมีเลยมีดอก
อืม
เห็นดอกสองดอก
มันจะมีระยะอันตรายที่ว่าปิ่มๆอย่างเงี้ย ถ้าว่าเราไม่มีเลยนะ ปิ่มๆมาแล้วชนฝนเนี่ยมันเรียบร้อยเลย
อ๋อ อ๋อแบบหลุดไปเลย
ใช่ สองคือถ้าขีดแคลเซียมโบรอนไม่ถึงเนี่ยขั้วมันจะไม่สมบูรณ์ ขั้วเนี่ยอ่ะกาปัดเลยนะ
อันนี้ของเจ๊ไม่ได้ฉีดนะแคลเซียมโบรอนอะไรไม่ได้ฉีดฉีดได้
<laughs> ทั่วไปเนี่ย ทั่ว
ไม่ฉีดก็ฉีดสูตรสอง
ก็ก็อยู่
ไอ้สูตรสอง
นั่นแหละ
มันอยู่ใน เจ ซี โก สองอยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ย ทั่วไปเนี่ยไม่กล้าปัดนะร่วง <laughs> ถ้าฝนตกหนักๆ
เหนียว
ก็ฉีดแต่ฆ่าแมลงแค่นั้นเนี่ย
เนี่ย อือหือดูอะ
ฉีดฆ่าแมลงเพราะอะไรเอาใบมันไว้ไงเดี๋ยวหมอมันกินใบหมด
ตอนนี้ระวังพวกถ้าเกิดมันออกระวังกระจิกกระจ้อนนะ
โอ้ไอ้นั่นน่ะอีกอย่าง
อ่า
เดี๋ยวเอาไอ้เหมียวมาขึ้นต้น
อีแมวอีแมวนี่ไล่กัดอยู่เว้ย
เออมีเหมียวขึ้นต้นคอย
ดูจะไว้แค่สิบลูกผมโอ้ยสิบลูกไม่ได้
ไม่เราก็ไม่มีความรู้นะ
บำรุงมาทั้งปีเนี่ยอ่ะผมนับเลย
โอ้นี่ต้น
อันเนี้ยอย่างเงี้ยหนึ่งได้
ต้นมันใหญ่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไว้ได้เกือบทุกกิ่งนะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดยี่สิบต้องมี
ยี่สิบ
<laughs> ยี่สิบแล้วไม่โทรมอันเนี้ยเพราะว่าใบดูใบ ถ้าใบเงี้ยจะไว้เท่าไหร่ผมไม่ว่าเลย <laughs> แต่บางส่วนนะใบนี้เดียวเขาจะไว้สิบยังโมโหไม่ได้ ถ้าใบน้อยนะไม่ได้
อันนี้กิ่งอ่อนมันยังออกด้วยเนี่ย
เนี่ยดู
กิ่งอ่อนๆนี่เลยยังไม่แก่เลย
<laughs> อื้อหือดู เนี่ยแล้วพี่สังเกตมันออกแต่โคนๆหมดเลยนะ ไม่มีออกปลายเลย เนี่ย
แต่ที่อื่นนี่ก็มีปลายไง
แล้วก็ฉีดเป็นไง ฉีดฉีดเน้นตรงโคนไง
ออกตรงไหนดีกว่า
ตรงเนี้ยจะดีตรงที่ว่าถ้าปลายอ่ะพี่ต้องมาโยง ทั้งเชือกทั้งไม้ต้องอะไร เพราะว่าลูกมันหนักนะ แต่ถ้าออกอย่างเงี้ยสบายเนี่ยไม่ต้องโยงเลย ปัดดอกก็ง่าย จะตัดแต่งจะเก็บอะไรก็ง่าย เพราะมันออกออก ถ้าออกปลายนี่บนบนนี่ยิ่งอันตรายเลย
ออกต้นแล้วนะสามแล้วที่ยังไม่เห็นเลย
อืม อืม
หกเจ็ดต้น แต่ชุดมันน่ะหมดเลยไอชุดนี้สี่ปีไอ้นู้นไอ้นู้นสามปี
แล้วเหมือนเหมือนเหมือนพี่ศศินันใส่บำรุงมาเรื่อยๆครับ ก็คือปีหนึ่งปีสองปีสามมาเรื่อยๆเนี่ย ตัวนี้มันเลยยิ่งสมบูรณ์มาก
ดูดิพื้น
เพราะบ้านเพราะบ้านพี่สาวซื้อพร้อมกันน่ะยังไม่มีดอกยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ่า
ยังไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเข้าไปดู
ที่ดินต้องดินต้อง
โอ้ยดูดิ แล้วขั้วยาวนะดูดิ ดูเนี่ยเป็นคืบเป็นคืบเลย
ใส่ปุ๋ย ปรับสภาพดินมั้งวะเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ได้ไปปรับไม่ได้เปิดอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้
ไอ้ต้นนี้ย้ายมาจากตรงนู้นเลยไอ้ต้นเนี้ย
เออ
ขุดหอบมาต้นสูงอะขยับใส่บุงกีลากมามันอยู่ตรงโน้น
<laughs> เนี่ย
มันติดกัน
เขาเรียกว่าเป็นปรมาจารย์แห่งการล้อมต้นเลยนะ
เพราะว่า เพราะว่ามันมันติดกันไง
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะให้ไป
เออปรมาจารย์แห่งการล้อมต้นนะคิดดูว่าเอา
แล้วก็เอาดินมาใส่ดินมาใส่
<laughs> ไอ้ตรงนู้นว่าล้อมสองรอบอะ รอบหรือสองรอบ
น้ำเนี่ย
อันนั้นน่ะย้ายสามครั้ง
<laughs> ดูยังไม่เป็นไร
มันย้ายมาจากข้างล่างนู้นตัวนี้เนี่ยย้ายมาไง
เนี่ยครับเพื่อนๆคือสำคัญเลยในการไม่ใช่ว่าจะทำลูกแล้วมาบำรุงเนี่ยมันไม่ทัน แต่ถ้าเราได้บำรุงชุดหนึ่งชุดสองมาตั้งแต่แรกเนี่ย แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเจริญเติบโตดี แล้วก็ติดผลผลิตดีก็สามารถปรึกษาได้ครับ โทรพูดคุยกับอาจารย์อนุฤทธิ์ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด หรืออาจจะไลน์มาที่ Line Official เดี๋ยวส่งไปให้ทางไลน์ทางทางใต้ล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของอ่าตอนนี้เรามี TikTok เกษตรตรงแปดสามารถกดเข้าไปติดตามได้ครับ ตรงไหนนั้นก็จะรวมแหล่งที่เป็นอ่าที่เป็น
ใช่ไหม
ปุ๋ยยาเครื่องมือตัดแต่งอะไรเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางระบบออนไลน์ได้ถ้าใครสะดวกแบบนั้นนะครับ
แล้วก็มาปลูกอย่างนี้ อันอันนี้อันอันนี้ชะนี
หรือว่า
อันนี้ชะนี
สอบถามศูนย์เข้ามาซื้อที่ศูนย์ใกล้บ้านก็ได้แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม
ชะนีมีลูกเร็วไง ชะนี